ตอนนี้กาชา Blue Archive เนี่ยผ่านมานานหลายตู้มากจนถึงปัจจุบันของน้องเรนเงะแล้วก็น้องคิเคียวนะครับ แล้วว่าแต่วันนี้เราจะมาสุ่มใครเดียสุ่ม เอ่อคนเอ่อเออช่างแม่งไม่สุ่มแล้วปิดเกมเลยเอ้ยใจเย็นหยอกนะหยอกหยอก คือเอาจริงๆผมแอบแปลกใจนะที่ผมไม่ได้เล่นมาตั้งนานแต่ยังมีเพชรพอสุ่มอยู่เนี่ย <laughs> วันนี้เราจะมาสุ่มน้องคิเคียวกัน แล้วก็สั้นๆก็คือผมแนะนำว่าให้สุ่มน้องคิเคียวไปนะครับถ้าต้องการจะสุ่มถ้าไม่มีเพชรก็ข้ามได้ ถ้ามีก็สุ่มน้องคิเคียวซะนะ แล้วก็น้องเขามาคู่กับน้องอีกคนนึงก็คือน้องเลนเกะหรือเลนเงะจะเป็น ดี พี เอส นะครับผมจะเป็นตัว damage ซึ่งใครที่ไม่มี damage สีม่วงก็น่าสุ่มเหมือนกัน น้องเขาจะคล้ายๆกับน้องโมโมอิตีรัวๆเป็นทรงกรวย แล้วก็มี damage เผาไหม้นะครับผม แต่วันนี้จะมาสุ่มน้องคิเคียวกัน Let's go ไม่ได้สุ่มกาชานานคันเหมือนกันนะเนี่ยคันคันมือคันไม้คันมือเหลือเกิน โอ้โห เปิดมาครั้งแรกเอาอีกแล้ว เหลืองมาแล้ว อ่าน้องเขาเขียนยังไงวะคิเคียวคิกผมขอโทษผมไม่รู้จริงวะคิเคียว K I K U O O U ไม่ใช่ U O
説明 や解説が必要なら。
Y O U เออ ครั้งแรกไม่ได้อะไร เช่นเคย กาชาก็อย่างนี้ทุกที มาสุ่มน้องเขากลัวว่าเดี๋ยวจะไม่ได้สุ่มอีกยาวดิเท่าที่ผมดูในอนาคตมานะคือแบบโล่งๆคือแบบไม่ไม่ค่อยมีใครน่าสุ่มเท่าไหร่แต่ถ้าใครไม่มีน้องอีกคนนึงก็คือน้องฮิมาริก็สุ่มได้
こっちの言葉の方がより自然かもです。
ดูซิวันนี้เราจะได้เร็วไหม คือผมก็อยากจะเก็บเพชร
はじめまして。
เอาไว้นะเพราะว่านั่นแหละคือช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นครับ โอ้โหสามสิบทีแล้วแต่ยังยังคงเหลืองอยู่ดี ปึ๊บสี่สิบครับสี่สิบครับสี่สิบสี่สิบมาแล้ว แล้วมีหลายคนแล้วด้วยสิที่ผมไม่มีอ่ะก็อย่าหลุดแล้วกันนะ <laughs> เออ หนึ่งคนด้วยกันหนึ่งคนถ้วนคนที่ห้า
ご主人様と一緒に
ไปไปไป
楽説明や解説
อนิเมะ BlueArchive ผมยังไม่ได้ดูสักตอนเนี่ยคิดว่าอย่างงั้นเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศครับอุ้ยเกียน่าใช่ไม่น่าใช่แล้วอันนี้อะไรวะเนี่ยฮา
説明や解説が
ฮารุนะปะ
運動、
ใช่ฮารุนะ
そして食欲の季節。
ชุดพละ เก่งไหมเอ่ยคือผมแทบไม่ค่อยได้แตะเลยไม่ได้ศึกษาไม่ได้ตามอะไรเลยแบบบางคนที่ผมข้ามก็คือผมไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวเลยถึงต้องมาทำคลิปแบบ tier list ไงจะได้ศึกษาไปพร้อมๆกับคนดูด้วย น้องฮารุนะครับผมก็ไม่ใช่คนที่เราตามหาอยู่แต่ว่าเป็นคนใหม่ไม่รู้เก่งไหมคอมเมนต์ได้นะครับถ้าถ้าน้องเขาเก่งแนะนำมาได้แนะนำมาได้ตอนนี้คือผมต้องรับคำแนะนำจากคนดูแล้ว <laughs> คือไม่ใช่เป็นแนะนำคนดูนะคือต้องรับคำแนะนำจากคนดูแล้ว โอ้โหครั้งนี้มีหลอก มีการหลอกเกิดขึ้นเก้าโอ้โห
試練が怖い時。
นานมาก นานมาก มา
運動、
เฮ้ย
そして食欲の季節。
พระเจ้า คนเดิม
まさに美食の祭典。
มาต่อกันสองคนพระเจ้าคือนักเรียนเกมนี้มีสามดาวกี่คนวะจะจะร้อยคนแล้วมั้งเผลอๆถึงแล้วด้วย แต่ออกคนซ้ำที่เพิ่งได้ไปเมื่อกี้เพื่อ คิดแง่ดีน้องเขาอาจจะเก่ง น้องเขาอาจจะเก่ง โอ้โห แล้วรอบนี้เหลืองอีกแล้ว เอ้ย ให้ผมมีเพชรต่อได้เถอะ แต่ยังไงก็คงแบบมีช่วงเวลาให้ฟาร์มเหลือๆแหละ เดี๋ยวต้องไปบันนี่รีรีรีกลับมาอีกรอบใช่ไหม
はない。
ไม่ได้อะไร เอ้ยเอ้ย
日常さ。
ส่งดาวคนใหม่เหรอ มีส่งดาวคนใหม่ด้วยเหรอ ทำไมผมไม่เคยรู้เรื่องเลยวะ ครั้งที่เท่าไหร่เอ่ย น่าจะหกสิบเนาะ สามดาวหน่อย ไม่ออก แต่ว่าครั้งล่าสุดที่ผมสุ่มไปคือน้องคนนั้นอ่า
トリニティの安全のためなら
ที่เป็น collab
いくらでも協力します。
เออเพราะว่า ต้องสะสมอะเนาะ ไม่มีไม่ได้ เดี๋ยวไม่มาอีก ทำไงอะ ฟ้า ไม่ใช่ฟ้าสิ เราต้องม่วงดิ ผิดเกมปะเนี่ย ฟ้าไหนเนี่ย ไม่มาทุกคน โอ้โหย โอ้ย กระตุกเล็กน้อยถึงปานกลาง โอ้โห แล้วฟ้าล้วนแถวแรก
ごきげんよ
ฟ้าสมใจเลย ทีนี้เก้าสิบแล้วครับ
う。はじめまして。
โปรด ได้โปรด ปราณีผมด้วย โอ้โห ยังไม่มา โอ้ย ผมเห็นคนเขาลง โอ้ย วันนี้สุ่มสามสิบโล อะไรอย่างงี้ พระเจ้า ผมนี่เกินไปไกลแล้ว สองเท่า สามเท่าแล้วเนี่ย
ためなら
ครั้งที่ร้อยครับ
いくらでも協力します。
โอ้ยเหลือสามหมื่นแล้วอะ มันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เพชรที่หายไปเนี่ย ม่วงหน่อย ม่วงหน่อย โอ้ โอ้โห ออกเลย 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 ออกด่วน แต่เดี๋ยวนี้เกมก็แบบเขาเรียกไงอะ skill ของตัวละครใหม่ๆก็ค่อนข้างหวือหวาเนาะ เอฟเฟกต์อะไรตะการตาเหลือเกินนะ โอ้โห สูตรมันไม่ได้ผลนะทุกคน ร้อยสิบแล้วยังไม่ออกเลยอะ โอ้โห ไม่ออกจริง
のすごいんだから。
ไม่เป็นไรครับทุกคน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผมรู้ทุกคนชอบ ชอบดูคนเกลือนะ จะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตใช่ไหม ไม่มีใครเกลือกว่าผมหรือมั้ง คิดว่า ครั้งนี้ ร้อยยี่สิบ ก็ยังไม่มา หลอกไหม หลอกสักที สักทีเป็นบุญคุณหน่อย ไม่ออก ไม่ออก ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบ อยากจะหลับตาแล้วไม่รู้ ไม่รู้ ซองอะไร ออกปะวะ ผมหลับตา มา คิเคียว คิเคียว ผมไม่รู้ว่ามันจะได้ไหม ขอให้มันได้เถอะ โอ้โห เหลือง โอ้โห แล้วเหลืองหนึ่งอีกแล้ว
ためなら
ไม่ใช่ challenge นะแต่แม่งเหมือนเกิดมาพร้อมเกลือจริงๆ
いくらでも協力します。
โอ้โห เกลืออย่างเดียวไม่พอนะคะ ต้องมีสมุนไพรด้วยเนี่ย ของจริงเลย ของจริงเลย
いくらでも協力します。
ไม่ต้องการ ผมขอสีม่วง ขอสีม่วง เร็ว เดี๋ยวช่วงนี้ต้องไปสุ่มอีกหลายเกมเลยนะ เฮ้ย ไหนเซนเลดจะเปิดอีก <laughs> ขอเป็นรางดีหน่อยได้ไหม บัวคาย
私がすぐに駆けつけますよ。
ร้อยห้าสิบไม่มาครับผม เอริมาบานเบอร์ อย่าบอกนะต้องถึงสองร้อยอ่ะ เอาใหม่นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ ร้อยหกสิบ มา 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 <laughs> เหลืองอีกแล้ว ครั้งที่แล้วฮารุนะ เอ้ยฮารุนะอะไรฮานาโกะ แบบไอ้นี่ปะ เกลือขนาดนี้ไหมอะผมจำไม่ได้แล้วทุกคน หรือถ้าใครเกลือกว่าผมก็คอมเมนต์ได้นะครับโอ้โห
説明や解説が必要なら私に任せてください。
แต่ผมว่าไม่น่ามีใครเกลือเท่าผมแล้วแหละจริงสามารถมาขิงกันได้เลยเต็มที่อย่าอย่าพาดพิงพออย่าพาดพิงแบบเอ๊ะไม่เหมือนใครแถวๆนี้เกลืออะไรอย่างงี้ เอ้ยมันไม่มาจริงๆนะได้ผมไม่อยากได้การันตีนะอยากสุ่มตึ้งเดียวจบนะมันจะได้เอาท้ายคลิปไปคุยกับคนดูนะอธิบายเออเนี่ยน้องคนนี้น่าสุ่มเพราะอะไรอะไรอย่างนี้เออ
ゲヘナ学園、お腹が空いたら
โอ้แต่ว่าดูทรงไม่น่าได้นะทุกคน
いつでも私に言ってくださいね。
น่าจะการันตีว่ะ คลิปยาวแล้วทีนี้คลิปยาวแล้วโอ้ เออผมจะ skip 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 อย่างเดียวแล้วตอนนี้โอ้โห โอ้แล้วเหลืองหนึ่งอะสามรอบแล้ว มาร้อยเก้าสิบคือผมยังยังยิ้มได้เพราะว่ามันยังมีเพชรไงเข้าใจปะแต่ถ้ามันไม่มีเมื่อไหร่นะโอ้โหร้อยเก้าสิบครับผมยังไม่มาว้าว สุดยอดจริงๆเกมที่เรารักหรือเกมที่รักเรามันไม่เหมือนกันทุกคนอันนี้คือเกมไม่รักเรานะ
ミレニアムの力を
มารอบสุดท้ายถ้ามาผมจะโกรธมากผมจะทุบโต๊ะ
先生に見せてあげる。
ผมจะทุบเก้าอี้ อย่ามาม่วงตอนนี้เออถ้าจะเกลือให้เกลือให้สุดไปเลยไม่ใช่แบบมันยี่แบบสองร้อยออกเงี้ย เออไม่ออกจริงๆด้วยเว้ยพอแบบไม่ออกก็ไม่ออกเลยสรุปคือสองร้อยโลสองคนเท่านั้นเออนับง่ายเว้ยคลิปนี้นับง่าย
小さいからって舐めないで。
ใครแบบเอ๊ะ แม่งช่วงนี้สุ่มไม่ค่อยดีเลยเครียดเครียด แบบโอ๊ยเกลือจังอะ หวังว่าทุกคนจะได้กำลังใจในการใช้ชีวิตไป มากพอสมควรแล้วครับผมมารับเลยน้องคิเคียวไม่จะรับผิดนะเว้ย นี่ไง ฉันจะพิสูจน์ให้เห็นเองว่าอะไรไม่รู้อ่านไม่ทัน อ่าเป็น
百鬼夜行連合学院所属。
น้องจาก โรงเรียนญี่ปุ่นชื่ออะไรวะ
シャーレの仕事を手伝うよ。
อะไรวะผมลืมชื่อเออเนี่ยก็เขียนอยู่นี่ เฮียคิยาโกะเออเฮียคิยาโกะก็ตามนี้อ้าวไม่ใช่ special ว่ะเป็น striker เออแต่น้องเขาเป็นสายแบบ
もちろんその分。そういうことだから。よろしくね、先生。
debuff ผมจำได้อยู่โอเคก็เรียบร้อยเอ้ยมีเอลิมาเท่าไหร่นี่ห้าพันห้าไงของแท้ไงเกลือแท้ไม่มีน้ำตาลผสมไงเรียบร้อยเกลือเป็นที่เรียบร้อยไอตอนที่สุ่มอ่าไอเนี่ย collab เนี่ยน่าจะดวงดีกว่านี้อีกจริงเจ็ดสิบทีออกผมถึงไม่เอาคลิปมาลงไงเพราะแบบมันสั้นไงเดี๋ยวคนดูดูไม่จุใจไงยี่สิบนี่ไม่ใช่ยี่สิบ สองร้อยเออโอเคก็คำเดิมแล้วกันนะครับก็ใครที่ยังอ่าไม่มี ดี พี เอส ดีๆหรือว่าเพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยก็แนะนำให้สุ่มน้องเลนเงได้ถ้าต้องการแต่จริงๆก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่ถ้าไม่มีใช้จริงๆสีม่วงโจมตีสีม่วงเนี่ยก็สามารถสุ่มได้แต่ถ้าใครที่มีเพชรหน่อยแล้วต้องการจะสุ่มใครสักคนหนึ่งก็เป็นน้องคิเคียวจะดีกว่านะครับผมแต่ถ้าไม่อยากสุ่มอะไรเลยก็ข้ามได้เหมือนกันเพราะว่าอนาคตเนี่ยมีคนที่น่าสุ่มอีกพอสมควรแต่ล่าสุดเนี่ยเซิร์ฟญี่ปุ่นเพิ่มน้อง ดี พี เอส สีม่วงมาประมาณสามคนถ้าจำไม่ผิดเนาะซึ่งก็ทำให้ อ่าคนที่ buff สีม่วงได้อย่างน้องคิเคียวเนี่ยก็ยิ่งมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเข้าไปอีกแล้วมันก็อาจจะแปลว่าอาจจะมีแบบคอนเทนต์สีม่วงในอนาคตให้เรามาได้เล่นกันอีกนะครับผมก็เตรียมตัวไว้ให้ดีเดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้าจะเป็น Star Rail นะครับซึ่ง Star Rail เนี่ยก็จะเป็นของน้อง Firefly นั่นเองก็เตรียมตัวครับผมสุ่มจุกๆแน่นอนเตรียมเรียบร้อยดองเรียบร้อยนะครับเจอกัน เอาใหม่เจอกันนะครับผม See ya.
My heart so and stay alive. Ooh, oh, yeah. I'm so happy that even I could float away. If you call for me, I'm only a bark away. Your smile is the treasure that I wanna keep safe. I love being chicken.